โหล ผู้ใดเนี่ย
น้าบิวเองช่วงนี้เป็นจะได้ได้ละ
สบายดี แต่ก็เริ่มหนาวได้แล้ว
ว่าอีหลงไปหาแม่อยู่บ้านบ่ล่ะ
บ่อยู่ครับ
เอ้าเป็นหยังเราคือบ่อยู่เราไปได้ว่าแล้วโหหากะบ่รับว่าอีให้เราเฮ็ดข้าวหลามให้กินอยู่อยู่พีนะเฮ็ดบ่แซ่บ
แล้วอีหลงมาเมื่อไหร่เฮ้ล่ะ
อันไปมื้อนี้นะสวยๆได้อีหลงไปหาดอกแล้วอีได้กินบ่ล่ะข้าวหลามนะ
อุ้ยข้าวหลามซุยให้กินดอกเรากินได้เลย แค่นี้เด้อ ไอ้หนาว อ้อ โอ้ แกอยู่บ้านบ่
อยู่อยู่มีหยัง
ไปเอาข้าวหลามซอยแด้นายมาบ้าน
เออแป๊บนึง เอาประกัดไปน้ำเห็ดแซบ
เออไม่อยู่บ่ล่ะ
กัดกัด
เราไปตั้งมึงได้นะ
ทำมาได้หาไป จะได้ไม่เอานี้ดีฮะบอ
โอ้ดีดีดีบ่จะแหงที่เอาตัวมาเนาะ ฟ้าจัดการเรื่องไม้ไผ่ทำเด้อ
เออเออไปเห็นให้ยึดว่างดอก
แล้วเฮามาเฮ็ดหยังกันเหรอ
ไปจำอะไรก็ยังว่ามาตัดไม้ให้คนหลาม
โตแซ่เข้าไปหรือล่ะ
แชร์เรียบร้อยแล้ว
สมีหอลือ
พอแล้วนายมาผู้เดียว
เยี่ยมดี
โฮม
ฮะ
กะฮีอยู่ไหนนี่หาบ่เห็น
โอ้นี่ลืมได้ไปซื้อให้เด้อ
ครับ ได้ยินไหมครับแซฟให้มันจะเคลียร์แล้ว
เฮ็ดเทียแรก ก็แซ่บแล้วบ่อยากจะโม้
แฮตี
จอกจอกตอนแต่น้อยก็ซอยไม่เฮ็ดตลอดอ่ะ
กะฮีมาแล้ว
มากินม่านบ่
ปักปักปัก
ขอแซ่บๆด้วย สุกแล้วสุกแล้ว
เฮ้ยเอามองนี้มองนี้สุกแล้ว
โอ
อู้มันแซ่บ้แท้
โอ
ลาบังนี้ให้เฮ็ดทำไมนะ
้
เอานี้อันนี้อันนี้
อย่า
เปิดนะวะข้าวหลามนะนะ
มาแม่บอลมันเฮียเข้ามาเร็ว
ต้องให้นาจักอันแดะ
มามาเดี๋ยวป้องให้
เออปั๊บปั๊บ
ท่านอย่าหากูว่า สมองหมดเลย